คือช่วงนี้เป็นช่วงที่ คนไทยต้องให้กำลังใจ
ครับ
ซึ่งกันและกันแล้วก็ให้กำลังใจกับ ครอบครัวหรือว่าให้กำลังใจในอีกหลายหลายเรื่องเลยทีเดียวนะคะในช่วงเวลาที่สำคัญแบบนี้อีกหนึ่งเรื่องที่คนไทยก็ร่วมกันส่งกำลังใจถวายกำลังใจแด่พระองค์ท่านนะคะนั่นก็คือสมเด็จ พระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดีนี่แหละค่ะเมื่อวานนี้ <coughs> ขออภัยค่ะ <coughs> เมื่อวานนี้นะคะมีรายงานข่าวนะคะว่าสมเด็จพระราชินีเจตซุนเพมาวังชุกแห่งราชอาณาจักรภูฏานจะเสด็จพระราชดำเนินมาลงพระนามถวายพระพรสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดีกรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวัชรราชธิดาที่โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์ค่ะโดยทางสำนักพระราชวังได้จัดเตรียมสถานที่สำหรับลงนามถวายพระพร ของพระองค์ภานะคะที่อาคารภูมิสิริมังคลานุสรณ์ที่โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทยค่ะซึ่งประชาชนก็ยังคงสามารถจะเดินทางไป ลงรายชื่อได้นะคะเพื่อที่จะถวายพระพรนะคะได้ตั้งแต่เวลา 8 นาฬิกาถึง 16 นาฬิกาทุกวันไม่เว้นวันหยุดราชการค่ะ
แล้วก็เขามี ถวายพระพรออนไลน์สำหรับผู้ที่อาจจะไม่สะดวกนะครับ
ค่ะ